สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมีกล้องนะฮะของแบรนด์ GAMO นะครับ ไอตัวนี้เป็นแบรนด์สเปนนะครับนะฮะ เป็นกล้องอขนาด ก็กลางๆนะฮะน้ำหนักเบานะฮะนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดสามรุ่นนะครับนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัว GAMO สามเก้าสามสองนะฮะ ตัวที่สองก็จะเป็น GAMO สามเก้าสี่สิบ ตัวที่สามก็จะเป็น GAMO สามเก้าห้าสิบ ฟังก์ชัน ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะจะต่างกันที่หน้าเลนส์อย่างเดียวนะอันนี้หน้าเลนส์สามสิบสองนะครับ หน้าเลนส์สี่สิบ หน้าเลนส์ห้าสิบ เดี๋ยวผมก็จะทดสอบให้ดูตัวเดียวนะฮะนะครับ ตัวนี้นะฮะตัวท่อนะทั้งสามตัวเนี่ยก็จะท่อยี่สิบห้ามิลนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับบนล่างซ้ายขวานะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะฮะสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่อง สายตาสั้นสายตายาวนะฮะตัวนี้เป็นตัวปรับซูมนะฮะ สวยงามนะฮะ เดี๋ยวให้ดูเส้นเลนเขานะครับ เส้นเลนก็เป็นแบบจุดแดงนะฮะ จุดเขียวแดง ปรับความเข้มได้ห้าระดับนะครับ เนี่ยเนี่ย เนี่ยสีแดงเห็นไหมครับ เนี่ยปรับความเข้มในห้าระดับนะครับ เส้นเองก็จะสวยนะ คมแล้วก็บางมากเลยนะเส้นเองของชุดนี้นะฮะ GAMO นะครับ ไฟก็จะมีสองสีเขียวแดงนะฮะเป็นจุดแดงสีเขียวแล้วก็ ปรับความเข้มได้ห้าระดับนะครับ ของแถมเขานะฮะ ทั้งสามตัวของแถมก็จะเหมือนกันหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็จะมีนะฮะเนี่ย ทั้งสามตัวแหละก็จะมีฝาเปิดปิดหน้าหลังเป็นแบบยางยืดแต่แถมให้นะครับ แล้วก็ ขาแข็งแรงนะฮะ หนึ่งคู่นะฮะ ฐานเนี่ย ใช้ก้อนเดียวแต่ว่าแถมสามก้อนนะฮะของ Panasonic แล้วก็ผ้านะฮะ นะครับแล้วก็ คู่มือนะฮะทุกชุดเลยนะ สามเล่มนะฮะนะครับอย่างละใบเพราะไม่รับประกันนะครับ สินค้านะครับ แล้วก็ ระดับน้ำนะฮะ สำหรับตั้งกล้องหนึ่งตัวนะฮะ แถมให้ทั้งสามตัวเลยนะครับ นะครับ ราคานะครับ ตัวแรกก็จะเป็นตัว กาโม่สามเก้าสามสองราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นกาโม่สามเก้าสี่สิบนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัวที่สามก็จะเป็นกาโม่นะฮะ กาโม่ก็จะเป็นกาโม่อ่า สามเก้าห้าสิบนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เนี่ย เนี่ย ของสเปนนะครับ เนี่ยเส้นเลนเขาเป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ยจุดเขียวแดงนะฮะนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ราคานะครับ พร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้านะครับก็ สามารถเข้าไปรับชมนะฮะที่คลิปด้านล่างได้เลยนะครับนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับหรือกดติดตามนะครับทางร้านเราก็จะมีสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ